เห็ดตะโลกมาขายเออแม่นเห็ด
ใครสนใจทักมานะ เขาก็ทักมาหาเราสั่งเราสิบโลโลละร้อยห้าสิบ
อื
แล้วก็เขาป่าไปหาเห็ด
ม อ่อนซ้อนเนาะ
หาเห็ดมา
เห็ดก่อเห็ดก่อ
นัดกันเอาเห็ด
บ้านเฮามีอยู่บ่ฮือเนี่ยนี่
บ่บ่มี
เห็ดก่อบ่มีเด้เนาะ
มีแต่เห็ดหมากน้อย
อืมคุณปู่คุณย่าเห็ดนะคะ เบิ่งพี่น้องป้องปายมาเด้อผู้ใดอยากกินแกงเห็ดปาน
ๆมาอีกแล้ว
จะเป็นหลายมาอีกแล้ว
สีแดงๆ
พุ่นน่ะคุณปู่คุณย่าเห็ดนะคะพุ่นดอกเห็ดบ้านข่อยก็ใหญ่คือกันเด้อพุ่นน่ะ
เออ
จื้อบ่สีแดงจึงขึงเลยนี่ดอกตูม
สิปะ ประวัติเขาก็มีเห็ดบ่
นี่ดอกตูมของเราก็มีนะจ๊ะเห็ดเห็ดมาเด้อบานนี้ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดพี่น้องเบิ่งแหน่อ่อนซ้อนเบิ่งในดอกนี่จะเป็นเป็นตะแพงเดียวข้อยเห็นจังสิพอดีได้ป่าแตกป่าแตนเบิดเป็น
เนี่ย
เออ
บ่ได้เก็บหรอกค่ะแต่หอเขามาเก็บเอาบ่ได้จ้ะ
เออบ่ได้เก็บบ่ได้เก็บ
มันนกบ่ล่ะไม่ใช่
อืมมึงติดอ่ะโอ้แฝดก็มีเด้อค่ะเด้อบัดนี้เอ้ยเนาะ
ที่เป็นงามเนาะโอ้
คนละสะอ่อน
แต่ว่าก็ยังว่า
กินบ่เท่าใดได้สะอ่อนสะอ่อน
ก็ยังว่าคืออยากไปหาตอนมันอยู่ในขี้ดินแน่
เนาะ เดี๋ยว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 
รู้ว่าที่ใด
เราบ่ได้ไปเคียนเด้อนั่นงัวหั่นเด้อเจ้าให้เราให้เจ้าไปเคียนมาเด้อพี่น้องเอ้ยสิแกงสู่กินเห็ดก่อเด้อเห็ดก่อพี่น้องจ๋าคุณยายแกเอามาส่งคุณยายเอามาส่งให้กินพี่น้องงวดก่อนข่อยกระล่างจนข่อยไข่ขืนงวดนี้เรามาอีกแล้วเห็ดก่อเด้อพี่น้องจ๋าคุณยายเอามาให้ขอบคุณคุณยายนะคะคุณยายท่าซอมเด้อพี่น้องจ๋าได้เห็ดได้หน่อไม้ก็มาให้ลูกให้หลานกินคิดฮอดว่าสิเอาดอกนี่ให้เบิ่งคือขึ้นบ่ได้พี่น้องบ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดก่อเด้อจ้ะพี่น้องแล้วเอามาฝากว่าแต่อยากกินเห็ดโทรไปเลยแล้วมาโหลดแล้วเอามาให้พี่น้องจ้าเห็ดไข่ก็มีคุณยายเอามาฝากมีกอยพร้อมเด้อพี่น้องจ้าอันนี้ลูกหลานอยากว่าจะสั่งมาโหลดนี่มันนกเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันนกมันนกแซ่บที่ได้เห็ดของหวานพี่น้องมันนกแซ่บแซ่บเป็นมันนกหนึ่งใส่กอยจักหน่อยห่อข้าวหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เช้านี้ก็สิล้างเห็ดอยู่นี่ล่ะมื้อนี้เบิดมื้ออีกเด้สะออนเห็ดพี่น้องจักเห็ดจักหน่อไม้จักมันนกจักกอยขอบคุณคุณยายนะคะคุณยายพี่อึ๊บหน่อไม้ก็มาให้หน่อบักใหญ่เบิ่งพี่น้องในกระสอบ อึ๊บ ขอบคุณคุณยายเบิ่งมันนกพี่น้องเคยกินบ่นี่แซ่บแซ่บขุดยากแต่ได้นี่เจ้านี่ขุดบ่เป็นได้นี่ ขุดยากขุดลึก หนึ่งใส่กล่องไอ้ห่อข้าวหน่อยจักหน่อยนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ห่อข้าวหน่อย นี่ก็กลอยใจกอยใจหนึ่ง เบิ่งพี่น้องกอยแซ่บเหนียวแซ่บ เล็บดำดำถือขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อล้างเห็ดจับเห็ด พี่น้องเอ้ยตาอ่อนซอนบ่ เห็ดเห็ด ดอกเปิงซึงตัวนี้มันบาน พวกนี้ตุ่มตูมพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินแกงเห็ด นี่ พี่หน่อไม้ กำลังหนึ่งก็มีนี่หน่อไม้พี่น้องหนึ่งเก็บไว้ เก็บไว้กินคุณยายเอามาฝากขอบคุณคุณยายบ้านท่าซอมด้วยจ้าเด้อเอามาฝากลูกฝากหลานทุกครั้ง แต่ดูดูเห็ดเพิ่นก็สีมาจังซี่ละจ้ะ อัตตาสั่งอยากกิน มาเอามาให้ลูกให้หลานกินเนาะจ้ะ มาเด้อมาเด้อสาวหนิงสิแกงให้กินเบิ่งนี่ นี่พี่น้องจ้าอ่อนซ้อนนำบ่กอยกับพ่อกอยบาดนี่โอ้ย มันนกเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมาล้างเห็ดซอยกันเด้อบาดนี่ บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เฮ็ดเบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปไสดอก คุณปู่คุณย่า ดอกหนึ่งนี่แกงได้หม้อหนึ่งคนกินบ่หลายอิ่มพอดีดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งามโอ้ยบ้านเพิ่น แต่อ่อนซ้อนเด้ ยามเฮ็ดเพิ่นก็มาโหลดคิดฮอดลูกฮอดหลานเด้อเด้ มาส่งคุกปีจ้ะเพิ่นเอามาส่งคุกปีทุกครั้งเลยขอบคุณนะคะคุณยายขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ความเจ็บอะไรได้ความไข้อย่าได้มีเด้อคุณยาย ให้ร่ำร่ำรวยรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็กอยคุณยาย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องตอนนี้ขออนุญาต ล้างเห็ดสักก่อนเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากกินฟาวมาเด้อจ้าเด้อสาวหนิงสิหนึ่งมันนกใส่กอยให้กินแซ่บ ขูดปักพร้าวเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจทุกแชร์เด้อจ้าเด้อที่เป็นกำลังใจให้สาวหนิง เดี๋ยวล้างเห็ดก่อนพี่น้อง